การทดลอง Characteristic Diode แบบไบอัสตรง วัตถุประสงค์การทดลอง 1. ศึกษาการทำงานของ Diode แบบไบอัสตรง หรือ Forward Bias 2. สามารถคำนวณค่าแรงดันไฟฟ้าในวงจรได้ เครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองมีดังนี้ 1. แหล่งจ่ายกำลังไฟตรง 1 เครื่อง 2. Diode เบอร์ 1N4001 1 ตัว 3. ตัวต้านทาน 220 โอห์ม 1 ตัว ในส่วนต่อมานะครับ จะเป็นรูปวงจรการต่อไบอัสตรงแก่ Diode นะครับ รูปวงจรการต่อไบอัสตรงแก่ Diode จะมีลักษณะเหมือนรูปทางด้านซ้ายมือ ส่วนรูปทางด้านขวามือคือการปรับค่าในวงจร แต่ก่อนที่เราจะปรับค่าในวงจร เราต้องตั้งค่าการควบคุมก่อน หากต้องการเปลี่ยนค่าในวงจร ให้เลื่อนแถบด้านขวาลงมา แล้วคลิกที่แถบด้านซ้าย แล้วคลิกคำว่า Request Control แค่นี้ก็จะสามารถเปลี่ยนค่าในวงจรได้แล้ว จากนั้นเมื่อต้องการปรับค่า R ก็สามารถปรับได้ที่ช่อง R ส่วนช่อง Millisec to Wait คือการปรับค่าความหน่วงเวลาของรูปคลื่น เช่น ถ้าอยากให้รูปคลื่นวิ่งเร็วขึ้น ก็ปรับให้มีค่าน้อยลง หรือถ้าอยากให้รูปคลื่นวิ่งช้าลง ก็ปรับให้มีค่าเพิ่มมากขึ้น และสุดท้ายจะเป็นส่วนของรูปคลื่น จะสังเกตเห็นว่ารูปทางด้านซ้ายมือ จะมีแรงดันอยู่2เส้น แรงดันที่เป็นสีเขียว คือแรงดัน VCC หรือสัญญาณ Input ส่วนแรงดันที่เป็นสีแดง คือแรงดันที่ตกคร่อม Diode ส่วนรูปทางด้านขวา เราสามารถเลือกดูแรงดันทาง Output ได้ โดยเลือกที่ช่องด้านบน